สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอสองพี่น้องตระกูลกริมค่ะ โดยมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลสารมโนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาพรคำประทุมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลวิศราชัยศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรลักษณีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวพงศ์ศรีค่ะ
ค่ะสำหรับประวัติของสองพี่น้องตระกูลกริมนะคะ คนแรกค่ะ ยาขอบลุดวิกกริมนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคมค่ะ พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ค่ะ และคนที่สองนะคะ วิลเฮม คาร์กริมค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ค่ะ ทั้งคู่นะคะเป็นชาวเยอรมันค่ะ เกิดที่เมืองฮาเนาค่ะ อยู่ใกล้กับเมืองแฟรงก์เฟิร์ต แคว้นเฮเซนค่ะ พวกเขานะคะทั้งมีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน แต่มีชีวิตรอดเติบโตมาได้เพียง หก คนค่ะ ในชีวิตเด็กของพวกเขานะคะ จะอาศัยอยู่ในแถบชนบทอันงดงามค่ะ ครอบครัวกริมนะคะ อยู่ใกล้กับคฤหาสน์ของ เจ้าผู้ครองแคว้นนะคะ ระยะเวลานะคะในช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ค่ะ เนื่องจากบิดาของพวกเขานะคะ เป็นลูกจ้างของเจ้าชายแห่งเฮเซนค่ะ เมื่อยาขอบนะคะเป็น บุตรของเป็นบุตรคนโตอายุได้ สิบเอ็ด ปีนะคะ บิดาของเขาคือ ฟิลิปวิลเฮมค่ะ ก็ถึงแก่กรรม ครอบครัวจึงต้องย้ายไป อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆใน ที่คับแคบในตัวเมืองค่ะ และสองปีต่อมานะคะ ปู่ของเขาก็เสียชีวิต จึงเหลือแต่แม่เพียงคนเดียวที่ต้องดิ้นรนเลี้ยงหาชีพและเลี้ยงดูเด็กๆค่ะ
การศึกษานะคะพี่น้องกริมได้รับการศึกษามาจากฟรีดริชยิมเนเซียมในคาเซลค่ะ และต่อมานะคะทั้งคู่ก็ได้ เรียนวิชากฎหมายนะคะจากมหาวิทยาลัยมาเบิร์กด้วยแรงบันดาลใจจากฟรีดริชฟอนคาลุนีค่ะทำให้สองพี่น้องนะคะเริ่มที่จะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตนะคะ ทั้งคู่เพิ่งมีอายุ ยี่สิบ ต้นๆในขณะที่เริ่มศึกษาด้านภาษาศาสตร์ และความกฎของกริมรวมไปถึงการรวบรวมเทพนิยาย และก็เรื่องเล่านิทานจากพื้นที่ต่างๆนะคะ ต่อมาก็ได้กลายเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก
อาชีพของพี่น้องตระกูลกริมนะคะ
ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปด มีบันทึกว่าเจคอบได้เป็นบรรณารักษ์ในราชสำนักของกษัตริย์แห่งเวสต์ฟาเลียน ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง พี่น้องกริมได้ตีพิมพ์ผลงานรวบรวมเทพนิยายของพวกเขาเป็นครั้งแรก ชื่อว่า Tales of Children and the Home ซึ่งพวกเขารวบรวมเรื่องราวจากชาวบ้านชนบท เรื่องบางส่วนก็ขัดแย้งกับที่มาของเรื่องอื่นๆ ที่ตีพิมพ์ในวัฒนธรรมอื่นๆและภาษาอื่น เช่น งานของชาวเปโลพี่น้องกริมแบ่งงานกันทำ เจคอบเน้นที่งานวิจัย ส่วน วิลเลียมทำหน้าที่ปะติดปะต่อเรื่องราวนำมาประพันธ์ใหม่ในรูปแบบวรรณกรรม และเขียนบรรยายในลักษณะของนิทานเด็ก พี่น้องทั้งสองยังให้ความสนใจกับนิทานพื้นบ้านและประวัติ ประวัติศาสตร์กำเนิดของวรรณกรรม
ในขณะที่พี่น้องกริมนะคะ เริ่มที่จะสนใจภาษาเก่าแก่แล้วก็ความสัมพันธ์ของภาษานั้นกับภาษาเยอรมันนะคะ เจคอบก็ได้เริ่มศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็โครงสร้างของภาษาเยอรมันอย่างละเอียดนะคะ โดยเวลาต่อมาพวกเขาก็ได้สรุปความสัมพันธ์ระหว่างคำต่างๆ และก็เรียกชื่อว่าเป็นกฎของกริมค่ะ
กฎของกริมนะคะ กฎของหลังหรือการเคลื่อนเสียงเจอร์มนิกครั้งแรก และอธิบายเสียงพยัญชนะในภาษาอินโดยูโรเปียนดั้งเดิม และมีวิวัฒนาการ ในภาษาเจอร์มนิกดั้งเดิม ในศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตศักราช กฎของกริมเป็นชุดของปฏิภาค ระหว่างเสียงกลับในภาษาเจอร์มนิกเริ่มแรก และเสียงกลับในภาษาอินโด ยูโรเปียนแคนตัมอื่นๆบางภาษาค่ะ
ผลงานที่เคยทำนะคะหนึ่งหนูน้อยหมวกแดงนะคะพศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะสองสโนไวท์นะคะพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ สามเจ้าหญิงนิทรานะคะพศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สี่ซินเดอเรลล่านะคะพศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่นะคะ ห้าลาพันเซลนะคะพศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสองนะคะ เจ็ดฮันเซลกับเกรเทลนะคะโศกนาฏกรรมที่บ้านขนมค่ะแปดคนเป่าปี่นี่คือบทเรียนค่ะ
ค่ะผลงานที่สร้างชื่อเสียงนะคะหนึ่งหนูน้อยหมวกแดงศตวรรษที่สิบเจ็ดที่ประเทศยุโรปนะคะค่ะหนูน้อยหมวกแดงที่เรารู้จักนะคะคือเรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงที่เราฟังฟังกันมาเมื่อนึกถึงตอนท้ายก็คงจบแบบ happy หมาป่าตายคุณยายและหนูน้อยหมวกแดงรอดตายแต่ถ้า
ดูจากต้นฉบับของพี่น้องกริมแล้วนะคะ นั้นได้เขียนขึ้นทุกคนจะลืมเรื่องราวแบบเดิมๆเป็นหมดแน่ เพราะต้นฉบับหนูน้อยหมวกแดงมีการเล่นเซ็กกับสัตว์และกินเนื้อคนค่ะ ค่ะเรื่องที่สองนะคะสโนไวท์พศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดที่ประเทศเยอรมันนะคะ คือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่แม่เลี้ยงอิจฉาสโนไวท์ค่ะ เลยวางแผนให้นายพรานพาเธอไปฆ่าที่ป่าลึกและนำหัวใจกลับมาให้แม่เลี้ยงดูนะคะ แต่เวอร์ชันเดิมนะคะ คือเจ้าชายล่อลวงเด็กและมนุษย์กินคนค่ะ ค่ะและเรื่องที่สามนะคะเป็นเป็นซินเดอเรลล่าพศสองพันแปดนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ค่ะซินเดอเรลล่านะคะ เรื่องที่เรารู้กันดีก็คือซินเดอเรลล่าได้พบกับเจ้าชายรูปงามค่ะ แล้วทั้งสองก็ได้ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ หากเวทมนต์ของ นางฟ้าจะหมดฤทธิ์ในเที่ยงคืน ทำให้ซินเดอเรลล่าต้องหนีออกจากงานกลางคืน โดยได้ทิ้งรองเท้าแก้วคู่ไว้ และวันรุ่งขึ้นเจ้าชายก็ได้ประกาศตามหารองเท้าแก้วค่ะ แต่เนื้อเรื่องเดิมนั้นก็คือ หลังจากที่เธอได้ทิ้งรองเท้าแก้วไว้ เจ้าชายก็ได้ประกาศตามหา เจ้าของรองเท้าแก้วโดยมีเงื่อนไขว่าต้องใส่ได้พอดีเหมือนเดิม แต่เมื่อพี่บุญธรรมของซินเดอเรลล่านะคะ ลองสวมดูปรากฏว่ามันคับเกินไปแม่บุญธรรมจึงจัดจึงจัดการตัดส้นเท้าและนิ้วเท้าของลูกตัวเองนะคะ เลยซินเดอเรลล่าเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นการตัดนิ้วเท้าและ สิ่งที่มากกว่าตัดนิ้วเท้าค่ะค่ะสี่นะคะ เจ้าหญิงนิทราพศหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ค่ะเวอร์ชันที่คุณรู้นะคะ คือในวันในวันพิธีล้างบาปกำเนิดนะคะ ของเจ้าหญิงนางฟ้าใจดีได้เชิญมายังงานที่ได้มอบพรวิเศษให้แก่เจ้าหญิงทั้งความงามและความฉลาดปราดเปรื่องและพรสวรรค์ทางดนตรีเป็นต้นนะคะ แต่เวอร์ชันเดิมนะคะ คือเรื่องนี้เรื่องเจ้าหญิงนิทรานี้คือไม่มีเจ้าชายค่ะ ค่ะและเรื่องที่ห้านะคะคือเรื่องราพันเซลพศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสองนะคะที่ประเทศเยอรมัน คือเรื่องเรื่องปัจจุบันนะคะคือราพันเซลเป็นเจ้าหญิงค่ะแต่ไม่ใช่เป็นลูกของแม่มดค่ะและเรื่องเดิมนะคะคือราพันเซลเป็นลูกของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ